แบบนั้นมานานมากแล้ว
อืม
นะครับทุกอย่างมันเป็นระบบแล้ว
ฮะ
เวลานี้นะ สมมตินะสมมุติว่าไม่ได้ขายนะแล้วสมมุติว่าผมออกจากนายกผมไม่นั่งบริหารนะบริษัทเจ๊งไง
ฮะ
เพราะทำไม่เป็นแล้วไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วมันไปถึงไหนแล้วเทคโนโลยีมันไปไหนแล้วเพราะไม่รู้เรื่องแล้วตามไม่ทันแล้ว
คุณทักษิณไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องเลย เออ เออ
นะครับเรื่องที่หนึ่งนะเรื่องที่สองเนี่ย ดีลอย่างเงี้ย เขาต้องจ้างมืออาชีพเป็นคนทำเท่านั้นแหละ
อืม
แหมมันเป็นเรื่องที่โอ้โหต้องทันผู้ทันคนใครใครจะไปทำกันเองได้มันต้องใช้มืออาชีพหมด
อืม
นะครับ
คือผมถามตรงๆคนก็สงสัยว่านายกใช้ตำแหน่งหน้าที่นายกเนี่ย
อืม
ไปเอื้ออำนวยให้การเจรจาดีลนี้เนี่ย ได้ราคา
มัน ไม่เกี่ยวเลย มันไปได้
คนสงสัยถึงขนาดว่าเอ๊ะนายกไปแอบซุกอะไรไว้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวต่อไปปุ๊บดีลนี้ได้ราคาดีมีให้โน่นให้นี่อะไรหรือเปล่า
มันมันจะไปให้อะไรได้ยังไง อ้าวกทชก็เป็นองค์กรอิสระ
ครับ
กสชก็จะเป็นองค์กรอิสระ
เออ
มันเป็นองค์กรอิสระหมดอ่ะ
ฮะเขาก็จะบอกว่านายกเข้าไปแทรกแซง
มัน ถ้าจะพูดอย่างนั้นมันก็แทรกแซงหมดทุกเรื่องเลยสรุปแล้วสรุปแล้วนายกคนนี้ เนี่ยผมนี่วันนั้นนี่เนี่ยเสียเพื่อนเสียญาติกันเยอะแยะเนี่ยเพราะเขาคิดว่าผมเนี่ย
เออ
มีอำนาจเยอะเหลือเกินทำอะไรก็ได้
ฮะ
แล้วสมัยนี้มันเป็นระบอบประชาธิปไตยนะมันโปร่งใสนะการตรวจสอบนะตรวจสอบโดยองค์กรอิสระตรวจสอบโดยฝ่ายค้านตรวจสอบโดยสื่อตรวจสอบสารพัดอย่าง
ครับ อืม
มันมันไม่อยู่ในที่มืดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
เออ
เพราะฉะนั้นมันไม่อยู่ที่มืดแล้วนะ
ฮะ
แล้วใครกล้าทำอะไรทุเรศทุเรศอ่ะแล้ว ผมอ่ะ นี่ชีวิตมาถึงขนาดนี้มาทำอะไรทุเรศทำไม
เออ ท่านนายกคิดว่าเป็นความผิดพลาดไหมว่าย้อนกลับไปตอนโน้นเนี่ย
คุณสรยุทธ์
ที่ไปโอนหุ้นให้กับลูกชายที่บรรลุนิติภาวะถูกไหมฮะ
ครับ
แทนที่จะใช้วิธีขายตั้งแต่ตอนนั้นคุณทักษิณก็บอกมันไม่ใช่ขายง่ายๆแต่เมื่อไหร่ล่ะอันนี้ก็มีเหตุผลแต่โอนไปให้นิติบุคคลอะไรคือไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเลยมันผิดพลาดตั้งแต่ตอนนั้นไหมคนก็เลยสงสัยตลอดมา
ตอนนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายเรื่องนี้ก็ยังไม่ออก
อืม
ตอนนั้นนะฮะกฎหมายเรื่องเรื่องที่ว่าไอ้อะไรไอ้ไอ้
ฮะ ถือหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์
ไอ้ไอ้ไม่ใช่ที่มี blind trust อะไรเนี่ยนะที่มันยังไม่ออก
ฮะ ออกกฎหมายที่จะมี
อ่าเรื่อง blind trust มันยังไม่ออก
นิติบุคคลมาดูแลอืม
ฮะแล้วก็เสร็จแล้วผมก็เอ่อมันมันเราก็คิดว่าลูกบรรลุนิติภาวะแล้ว
ฮะ
ก็ให้เขารับไปแล้วอีกหน่อยเขาก็ต้องไปแบ่งกับน้องเขาเป็นมรดกไป
อืม
ก็พ่อก็พ่อกับแม่ก็ถือว่าอ่าพอมีอยู่จำนวนหนึ่งที่ทำการเมืองให้บ้านเมืองได้เต็มที่ไปแล้วก็ ก็ก็ก็คิดอย่างนั้นไป
อืม
นะครับแล้วก็ถือว่า เราไม่ได้ไปยุ่งความจริงแล้วก็บริษัทก็ไม่ได้บริหารมานานมากตั้งแต่ปีตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ฮะ
ทั้งทั้งที่ผม ออกมาจากการเมืองเป็นช่วงๆเนี่ยผมไม่เคยไปยุ่งเลยเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องของมืออาชีพแล้ว
อ่า ฮะ
เทคโนโลยีไปไกลมากแล้วเราตามไม่ทันละ
อืม ก็เลยถูกสงสัยคอรหาตลอดมาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนทำเรื่องโน้นก็บอกมีปัญหา
แล้วนี่นะ ผมนี่นะทำงานออกวิ่งตอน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 ผมไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะ
อืม
คนเดียวทำได้ทุกเรื่องเนี่ยไม่ใช่นะผมคือมนุษย์ธรรมดาเนี่ยนะ
อืม
ผมก็ต้อง ผมเดี๋ยวก็ไปอ้าวไปโน่นไปนอนที่โน่นไปนอนที่นี่ไปดูทำงานให้ชาวบ้านให้ประชาชนเนี่ยตลอดเวลาเดี๋ยวไปต่างประเทศผมนี่เดินทางต่างประเทศเป็นนายกที่เดินทางต่างประเทศมากที่สุด
อ่า
แล้วก็เป็นนายกที่มีคนเดินทางมาเยือนมากที่สุด เพราะฉะนั้นงานมันอยู่อย่างเงี้ยคุณผมเป็นซูเปอร์แมนที่จะไปทำทุกเรื่องไปเหรอ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้น
เอาแค่เนี้ย
ไม่มีทางที่คุณทักษิณจะเข้าไปดูหรอ
โอ้โหผมจะเอาผมหนึ่งเนี่ยนะฮะ เอาเอาแค่หลักคิดง่ายๆก่อนว่าผมเนี่ยจะมีความสามารถถึงขนาดมีเวลาไปทำขนาดนั้นเหรอนอนนอนได้นอนได้อยู่กับครอบครัวผมก็ดีใจตายแล้ว
คุณทักษิณได้เห็นข่าวลือก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะหรือว่าทุกวันนี้ก็เอามาเปิดกันเนี่ยไปอินเดียก็บอกเอ๊ะไปธุรกิจหรือไป
อ่า
ไปเรื่องประเทศ
ตอนนั้นเนี่ยนะที่ผมไปครั้งที่สองจำได้ไหม
อ่า ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยคืออย่างนี้ ทีแรกเนี่ยเขาเตรียมถวายการต้อนรับสมเด็จพระนางเจ้า แล้วตอนนั้นเนี่ยพอดีสมเด็จพระนางเจ้า เกิดเอ่อไม่ไม่เสด็จ
ครับ
พอไม่เสด็จเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ผมอินเดียกับเราเนี่ยกำลังเข้มกำลังดีมากแล้วเขากำลังจะสนับสนุนเราเรื่อง เอ ซี ดี จำได้ไหม
ฮะ
เรื่องที่ผมผมสร้างไอ้ผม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 คิดความคิดเรื่อง
เอเชียบอลเนี่ยฮะ
เอ ซี ดี ขึ้นมา
อืม
ถ้าอินเดียกับจีนเอาจบหมดและอินเดียของเราห่างเหินมาสิบกว่าปี
ครับ
ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีไปเยือนอินเดียมาสิบสองปี
อืม
ผมไป พอผมไปปั๊บเนี่ยความสัมพันธ์มันดี
ฮะ
ผมก็ต้องการรักษาความสัมพันธ์ผมก็ต้องรีบไปไปบอกเขาว่าเออผมมาบอกด้วยตัวเองนะพอดีสมเด็จทรงติดพระราชภารกิจทางทางทางเหนือ
อืม
ก็เลย ยังไม่เสด็จ
ครับ
แล้วก็ ผมก็ขอเชิญเขามาเยือนไทยแทน
ครับ
ผมก็ไปไปปุ๊บเราก็กลับ
อืม
ไม่เกี่ยวเลย ไปดู Talking Point ได้เลยนะ
เออ
คือ Talking Point เนี่ยไม่มีความลับนะ
คือวาระของการพูดคุย
ที่การพูดกันเนี่ยพูดเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเขาจะมีโน้ตหมด
ฮะ
มีโน้ตหมดทั้งสองประเทศเลยนะไปดูได้เลย
เออ อันนี้ก็มีข้อสงสัยตอนนั้นซึ่งคุณทักษิณก็ไม่ได้พูด
ผมพูดแล้วแต่บางทีบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากจะลงรายละเอียดมาก
อืม อย่างไปอย่างเรื่องพม่าอย่างนี้เป็นต้นรัฐบาลทหารพม่า
อ่า อ่า
บอกตกลงมาให้ Exim Bank เราปล่อยกู้ให้รัฐบาลทหารพม่า
อ่า
เพื่อให้เขาเซ็นสัญญากับบริษัทของครอบครัว
ไม่เกี่ยวเลยครับผมเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าจะมีดีลอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่ประชุมการประชุมแอคเมกวันนั้นเนี่ยนะ
ฮะ
ก็ทุกประเทศขอวงเงิน กู้เพื่อที่จะซื้อสินค้าไทย
อืม
เราก็เราก็เราก็อนุมัติหลักการไปทั้งหมด
ฮะ
แต่ในรายละเอียดเราไม่มีโอกาสรู้เลยครับว่าใครจะไปซื้ออะไร
อืม ฮะ
แต่เป็นเรื่องที่ใครไปซื้อไปขายนั้นเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลไม่รู้เรื่องเลย
อืม
แต่ว่า Exim Bank เป็นผู้อนุมัติว่าจะให้หรือไม่ให้โครงการนี้น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือ
ฮะ อืม
ซึ่งซึ่งรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่กำหนดว่าโอเคเราจะให้วงเงิน credit line
ครับ
เป็นเป็นไม่ใช่ให้ฟรีนะเขาเขาเขากู้เรานะ
ครับ อืม
เออเป็นวงเงินกู้ธรรมดาเลย
แต่มันบังเอิญอะไรขนาดนั้นถึงเวลาปุ๊บได้เงินไปปุ๊บต้องทำโครงการกับชินก็เลยคนสงสัยอีก
เออตอนนั้นเนี่ยถ้าเท่าที่ผมตอนหลังมาผมรู้เนี่ยนะมันเป็นโครงการที่เขาต้องการ แก้ปัญหาของเขาเร่งด่วน
อืม
นะฮะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างเท่าไหร่เขา
ฮะ
มันมันคือเรียกว่าการกู้การปล่อยกู้วันนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของของของรายละเอียดเลยนะเป็นการปล่อยกู้หลักการทั้งลาวก็มีเขมรก็มี
อืม
นะพม่าก็มี
อืม
มีของพม่านิดเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าของลาวเขมรก็ไม่มีอะไรเลยนะ
ฮะ อืมนี่นะฮะมันก็เกิดข้อกล่าวหาอย่างนี้ว่าคุณทักษิณตัดสินใจนโยบายอะไรบนผลประโยชน์หรือเปล่า
ไม่มี คือ ผมกล้ายืนยันได้เลยนะผมตัดสินใจทุกอย่างบนหลักการที่ถูกต้องเท่านั้นแต่ว่าใครจะไปค้าไปขายอะไรเนี่ยบางทีในรายละเอียดเนี่ยผมไม่สามารถจะไปรู้ได้ทุกเรื่องหรอก
เราเห็นแล้วตกใจไหมฮะอุ้ยทำไมมันเกิดเรื่องนี้เดี๋ยวโดนอีก
แน่นอนผมตกใจทุกครั้งเวลาเจอนี่ผมก็
แล้วทำไมไม่หยุดหยุดไม่ไม่ได้เฮ้ย
หยุดก็เสียความสัมพันธ์ทางพม่า ทางพม่าเขาจะเอาเขาขอ เพราะเขาต้องการแก้ปัญหาของเขา
อืม ฮะ
แก้ปัญหาการสื่อสารระหว่างเขากับชนบท
ครับ
เขามีปัญหาของเขา
อย่าง อืมอย่างเรื่องแอร์เอเชีย ยกอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนถามเยอะเนี่ยนะฮะ
ครับเอาเลย
แอร์เอเชียเนี่ยถ้ายกทานน้ำ แอร์เอเชียเนี่ยเขาบอกจู่ๆก็ไปเปิดให้ ธุรกิจครอบครัวคุณทักษิณไปทำ ไทยแอร์เอเชีย แล้วการบินไทยก็ไปลดเส้นทางที่กำไรให้แอร์เอเชียไปบิน นี่ผลประโยชน์ทับซ้อนชัดๆเลย
ไม่จริงเลย ไม่จริงเลย
อาจารย์อาจารย์ชัยอนันต์ก็เป็นคนออกมาพูดนะฮะท่านเคยอยู่ในการบินไทย
นะครับ อาจารย์ชัยนันท์เนี่ยวันนี้แกพูดเพี้ยนหมดแล้ว แกไม่ใช่คนเดิมแล้ว
อืม
แกไม่เหมือนคนเดิมตอนที่อยู่กับทำงานด้วยกับผมหรอก
อืม
เพราะวันนี้แกต้องตอบแทนบุญคุณสนธิ
ใจเย็นนะเอาเรื่องนี้เอาเรื่องแอร์เอเชียเนี่ย
เรื่องจริงอะโทษเรื่องแอร์เอเชียเนี่ยนะครับก็คือหลักการอย่างนี้ว่า ไอการเดินทางทางอากาศเนี่ย
ครับ
ทั่วโลกเวลานี้มันมี ไอ้เครื่องบินไอ้สายการบินราคาต่ำราคาถูก
ฮะ อืม
ทีนี้ก็ในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่มี ก็เรานโยบายก็คือเปิดให้มีการสายบินราคาถูกเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยเดินทางได้สะดวก
อืม
จากเดิมทีเดียวตอนนั้นด่าวันนี้ไม่เห็นใครด่าเลย happy กันหมดเพราะราคามันถูก
อืม
ทำให้คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถขึ้นเครื่องบินได้มี low cost แล้วมันมีกันเต็มไปหมดใครก็ได้ที่มาเปิดอ่ะใครก็ได้
อ่า แต่แอร์เอเชียดูเหมือนเข้ามาในจังหวะที่ได้มีอะไรพิเศษการบินไทยไปลดอะไรให้ยังไง
ไม่มีเลยฮะไม่จริงเลยนะไม่จริงการบินไทยมีนกแอร์
อืม
เห็นไหม
ฮะ
การบินไทยก็มีนกแอร์เป็นเป็นการสายการบินราคาถูก
ครับ
มีวันทูโกมีภูเก็ตแอร์
ฮะ อ่าใช่ฮะมี low cost เยอะฮะใช่ครับ
จำได้ไหม มีเยอะเลย
ฮะ
นะฮะมีเยอะเลยทุกคนแข่งขันกันการแข่งขันถ้าใครได้ประโยชน์ประชาชน
เอาแต่แอร์เอเชียมันดูเหมือนจะโตพรวดขึ้นมา
มันมันมันอยู่
เพราะการบินไทยไปยอมอะไรบางอย่างอย่างที่
ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลยทุกคนเหมือนกันหมด
อืม
เลือกทุกคนก็เลือกเส้นบินกันเองไม่มีไม่มีบอกว่าอันนี้เส้นสายการบินนี้คนนั้นได้สายการบินนี้คนนี้ได้ไม่มีไม่มีจัดสรรฮะแข่งกันได้เลยทับกันได้ตลอดเวลา
อืม ฮะ อ่า
คือเสรีจริงๆ
แล้วการบินไทยไปถอยมาในบางเส้นทางที่กำไรทำไม
ไม่มีไม่ถอยที่กำไรการบินไทยถอยมีแต่ขาดทุนถอย
เออ
กำไรการบินไทยไม่เคยถอย
อันนี้เอามากางกันได้ใช่ไหมฮะถ้าข้อมูล
ได้เลยครับไปได้เลยฮะอันนี้รายละเอียดเนี่ยไปดูกันได้เลย
เออ
รับรองว่าไม่มีใครไปขยับเพราะเพราะเพราะเกรงใจหรืออะไรแต่ทุกคนเนี่ยเขาปรับเพื่อธุรกิจของเขาเองเท่านั้น
อืม ฮะผมก็ถามตรงๆ
นะฮะ
คือไม่เสียภาษีตามกฎหมายที่ชัดเจนคือขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
ใช่
ไม่มีใครต้องเสียภาษี
ไม่มี
ผมขายก็ไม่ต้องเสียคุณทักษิณขายก็ไม่ต้องเสีย
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะอันนี้ชัดเจนเจ จ็ดหมื่นสามพัน ล้าน
ถูกต้อง
แต่คำถามมันมีมา
เอา
ก่อนหน้านั้นหรือหลังจากนั้นเช่นอย่างข้อที่หนึ่ง
ดีดี อ่า
คุณทักษิณเลือกที่จะเข้าช่องนี้เพื่อจะไม่ต้องเสียภาษีคือหาวิธีเลี่ยงซะ
เรื่องเข้าช่องตลาดหลักทรัพย์เหรอ
เออ
มันเข้ามากี่ปีแล้ว
มันขายอย่างอื่นได้ไหมขายวิธีอื่นยังไงได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจ
เอ้า โธ่การขายหุ้นคนคืออย่างนี้บริษัท กลุ่มชินเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ฮะ
ตั้งแต่ผมไม่เคยคิดเรื่องจะเล่นการเมืองเลยนะ
อืม
บริษัทใหญ่ๆเขาเข้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เพราะว่าการเข้าตลาดหลักทรัพย์คือได้อะไรเราสามารถที่จะระดมทุน โดยใช้เงิน จากตลาดทุน
ครับ
มาขยายกิจการได้
เข้าใจฮะ
เขาทำอย่างนี้ทั้งนั้น
ฮะ
ก็
อ่า
บริษัทใหญ่ๆการบินไทยก็เข้า
ฮะ
เห็นไหมปตท.ก็เข้า
อ่า
แล้วเข้าแล้วมันก็เกิดการขยายธุรกิจได้เร็ว
ครับ
นะครับทีนี้ ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย วันที่ผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะ
อืม
จำได้ไหมผมเปิดเผยทรัพย์สิน
ครับ
เพราะพลังธรรมในวันนั้นขอให้พรรคให้รัฐมนตรีของพรรคเปิดเผยทรัพย์สินโดยที่ไม่มีรัฐธรรมนูญนะ
ฮะ
บอกไว้นะ
ฮะ
ผมเปิดเผยทรัพย์สินวันนั้นเราเป็นที่รู้กันว่าผมมีหกหมื่นล้านใช่ไหม
ใช่ครับ
นึกออกไหม
จำได้ฮะ
อ่า วันนั้นอ่ะหกหมื่นล้านเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะไอ้สามสิบ
ฮะ
สามสิบเจ็ด
ฮะ
นะครับ มันมีขึ้นมีลงตลาดหลักทรัพย์
แต่หกหมื่นล้านนั้นทั้งหมดเนี่ยฮะไอ้นี่ชินมันแค่ส่วนหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะส่วนเขาไม่ใช่ถือทั้งหมดเขาถือเอาถือเอาว่าหุ้นที่เป็นชื่อครอบครัวผม
อืมใช่ฮะ
หุ้นหุ้นเป็นชื่อคนอื่นไปถือได้ไง
ฮะใช่คือวัน
ก็ ตอนวันนั้น
คุณทักษิณแจ้งวันนั้นหกหมื่นล้าน
หกหมื่นล้าน
ที่ขายคราวนี้คือหุ้นชินที่ครอบครัวถืออยู่
ก็มีแค่นั้นเนี่ย
ถูกไหมฮะ
ก็มีแค่นั้น
แต่ในความเป็นจริงคุณทักษิณยังครอบครัวยังมี เอส ซี Asset ยังมีที่ดินยังมีอะไรอีกมากมาย
โนโนโนตอนตอนนั้นไม่ได้รวมครับตอนนั้นรวมเฉพาะกลุ่มชินตอนนั้น เอส ซี Asset ก็ยังไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่มีใครรู้ว่าราคาเท่าไหร่
ไม่ตอนที่แจ้งครั้งก่อนที่เปิดเผยโดยไม่ต้องโดยไม่ต้องประกฎหมายบังคับจำได้ฮะ
ใช่ครับ
สมัยพลตรีจำลองถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นยื่นเนี่ยคุณทักษิณมีทักษิณคุณทักษิณมีทรัพย์สินทั้งหมดหกหมื่นล้านแต่หกหมื่นล้านนี่คือทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ไม่ใช่มันส่วนใหญ่แล้วคือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ครับหุ้นชินนี่แหละ
เออ
แล้วของข้างนอกมีอยู่ไปกี่พันพันสองพัน
เออ
สองพันกว่าล้าน
เพราะฉะนั้นกำลังบอกตัวเลขนี่มันผันมามันไม่ได้มันมีขึ้นมีลง
มัน มันมีขึ้นมีลงจากหกหมื่นมาลงมาเหลือหมื่นกว่าสองหมื่นอะไรเงี้ยมันเป็นไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วอันนี้ก่อนเอาก่อนดัชนีตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะ
ครับ
วันที่ผมเข้ามาสองร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม
จุด
ครับ
วันตอนนี้มันเจ็ดร้อยกว่าจุด
อืม
นะครับ
ฮะ
มันขึ้นไปประมาณสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ
อ่าตัวดัชนีนะฮะ
ตัวดัชนี
ฮะ
ราคามูลค่าทางตลาด
ของทั้งตลาด
ของ มูลค่าทางการตลาดของของกลุ่มของชินเนี่ยนะ
ฮะ
ก็ขึ้นไปประมาณสองร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แถวนี้
อ่า
ใกล้เคียงกับตลาดเพราะนั้นตลาดโตเท่าไหร่ก็โตนะแต่บางรายเนี่ยโตกว่าอย่างเช่นปตท
อืม ฮะ
การบินไทย
ฮะ
การบินไทยผมไม่แน่ใจปตทโตประมาณ สี่ร้อยกว่าหกร้อยเนี่ย
ฮะ
แล้วก็อสมทก็เห็นชัดโตกว่ามาก
ฮะ
นะครับแล้วก็แม้กระทั่ง ที พี ไอ โพลีนเนี่ยนะที
อืม
พี ไอ
ฮะ
ที พี ไอ ก็โตตั้งหกร้อยเปอร์เซ็นต์สี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์โทษ
ครับ ฮะ
ปูนซีเมนต์ไทยโตแปดร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้กำลังจะตอบว่า
กำลังจะตอบว่าในเมื่อเศรษฐกิจของประเทศดีเนี่ย นะครับเศรษฐกิจประเทศดีเนี่ยทุกอย่างมันดีตามกันหมดมันเหมือนกับผมเป็นกัปตันเรือ
ฮะ
ผมพาเรือไปเข้าฝั่ง
ครับ
เมื่อผมพาเรือเข้าฝั่งเนี่ยทุกคนที่อยู่ในเรือก็ถึงฝั่งหมด
อืม
นะครับในนั้นจะมีใครบ้างมีทั้งคนรักผมคนเกลียดผมก็ต้องไปถึงฝั่งด้วยกันเพราะผมพายเรือลำนี้ไปด้วยกัน
อืม ฮะ
ไป
เออ
มันก็คือแค่ตรงนั้นมันคือหลัก
คือคุณทักษิณบอกว่าจะเอากำลังพยายามอธิบายว่าก็ธุรกิจครอบครัวชินเนี่ยก็โตพอๆกับตลาด
ใช่ถูกต้องครับไม่
คนอื่นเขาโตกับตลาดด้วยซ้ำไป
โดยซ้ำถูกต้อง
กำลังจะบอกว่าเอ่อถ้าผมมีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยผมจะต้องโตกว่านี้สิอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องครับ
อ่า
ผมจะต้องมีมันคือผมควรไม่ใช่มันมันคือผมควรจะ อะไรอ่ะมัน มันควรจะโตมากกว่านี้เยอะแยะหรืออะไรทำนองนี้นะฮะแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยผมก็โตเหมือนตลาดไอ้กลุ่มชินนะก็โตเหมือนตลาด
เออ อ่า
นะครับทั้งนั้นที่มีหลายบริษัทที่โตสูงกว่าตลาด
อ่ะทีนี้กับ
แล้วปตทก็โตปูนซีเมนต์ไทยก็โตปูน
อ่าใช่ฮะอันนี้คุณทักษิณพูดในวิทยุตอนเช้าเมื่อวันหนึ่งว่าวันเสาร์เนี่ยนะแต่ว่าอ่ะเจ็ดหมื่นสามพันล้านเนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย
ธนาคารก็โต ใช่ฮะ ครับ
แต่คุณทักษิณก็ต้องรู้สังคมจะรู้สึกละ
อ่า
โอ้โหเจ็ดหมื่นสามพันล้านไม่เสียภาษีว่ะเอาพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย
ก็เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าพูดคำว่าไม่เสียภาษีเนี่ย มันถามว่าตรงไหนตรงหุ้นใช่ไหม
ฮะ
คือบริษัทเนี่ย นะฮะเป็นบริษัทที่เสียภาษีมาโดยตลอด
ครับ
บริษัทเสียภาษีมาตลอดเสียภาษีรวมกันแล้วสะสมมาเนี่ยประมาณห้าหมื่นกว่าล้านละ
ครับ
จ่ายค่าตอบแทนให้รัฐรวมกันแล้วประมาณแสนล้านละ
ฮะ
นะฮะแล้วก็
อันนี้คือค่าสัมปทาน
ค่าสัมปทานกับค่าภาษี
อ่าคือทุกบริษัททุกปีบริษัทมีกำไรเสียภาษี
ภาษี ถูกต้องเสียไปแล้วรวมมาแล้วห้าหมื่นกว่าล้านละ
อ่า ฮะ
ห้าหมื่นกว่าล้านแล้วนะ
เออ
ครอบครัวผมเนี่ยเสียภาษีอยู่สองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งคือภาษีเงินปันผล
ฮะ
นะครับได้ปันผลมาเท่าไหร่ต้องเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วก็เอาเงินปันผลไปฝากแบงก์
ฮะ
เสียดอก ภาษีจาก